อยู่บ้านเจ้าฮ้องว่าหมากหยังครับ อันนี้นี่นี่อันนี้ หมากหยังครับเนี่ย เจออยู่โคกอยู่ท่ามนะครับ ตามท่ามนะครับ ตาม เนี่ยเห็นบ่นี่ ผลไม้พื้นบ้านเด้อนี่อุ้ยมีหมากสุกพร้อมพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่หมากสุกนะครับ เห็นบ่ เคยกินกันบ่หมากหยังนี่เอา บ้านข่อยฮ้องกล้วยน้อยเด้อ หมากกล้วยน้อย อ่ะโมแมนผีพ่อนเด้อตัวนี้ เคยกินกันบ่นี่เด้เนื้อมัน นี่ อืม อืมรสชาติหวานๆ อืม เคยกินกันบ่ครับ เนี่ย นี่แหละครับ เนี่ย เคยกินกันบ่นี่แหละครับ กล้วยน้อย บ้านผมฮ้องกล้วยน้อยเด้อ แต่บ้านซุมเจ้าฮ้องว่าหยัง นี่ครับ เห็นบ่นี่ เนื้อหวานหวานเลย